วันแรกนะคะ วันแรกของการเปลี่ยนสเต็ปใหม่จากการ planking ก็คือเรา planking อยู่แล้วด้วย1นาทีนะคะ แล้วเราหลอกร่างกาย ให้ดึงเอาพลังงานเนี่ยออกมาใช้ โดยการวิ่งอยู่กับที่ 1 นาที ผลปรากฏว่า เหนื่อยมาก หัวใจเต้นแรงมาก ลองดูนะคะ ลองดูวันนี้เราจะ ทำแบบใหม่ไปด้วยกัน นะคะ เรามาสู้กันว่า 60 วันเนี่ย running 1 นาทีนะ อันนี้ day แรกนะคะ มาดูความเปลี่ยนแปลงไปด้วยกัน แล้วเจอกันค่ะ วันพรุ่งนี้